สวัสดีครับ ผมปริวัตินามด้วงวันนี้มาพบกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันอังคารที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของปัจจัยที่ส่งผลต่อสภาพอากาศในวันนี้นะครับ วันนี้จะมีลักษณะของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะครับ มาดูในส่วนของสภาพท้องฟ้าในช่วงเช้านี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจังหวัดบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ ก็จะมีสภาพท้องฟ้าที่ค่อนข้างโปร่งนะครับ การคาดหมายลักษณะอากาศในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่นะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับในส่วนของอุณหภูมินะครับ ตัวเลขอุณหภูมิในช่วงกลางวันนะครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ครับ ก็ในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าโอกาสของการเกิดฝนฟ้าคะนองก็ยังมีไม่มากนะครับ ก็ถ้าจะเกิดฝนก็จะมีในช่วงตอนบ่ายแล้วก็ตอนค่ำได้นะครับ ก็สำหรับการรายงานในช่วงเช้านี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ ติดตามต่อในช่วงบ่าย สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน